ส้มบุกพรรคเพื่อไทย เฮ้ย บ้านเมืองมึงเป็นอย่างนี้อ่ะ มันถูกต้องไหม ในสิ่งการกระทำของพวกด้อมส้ม พวกแบมพวกอะไรเนี่ยที่ออกมาโวยวายตีโพยตีพายเนี่ย คือทำไมไม่ให้สิทธิ์ ตามที่ก้าวไกลพิธาเนี่ยเขาได้ให้สิทธิ์กับเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลและเป็นคนเจรจาหาทางออก แล้วกลไกสารพัดที่เผด็จการมันสร้างไว้ทำไว้ที่จะต้องมีพรรคร่วมและคะแนนต้องให้ถึง พิธาเองมีปัญญาที่จะทำหรือเปล่าอันนี้เอาเรื่องจริงนะ ใครเห็นด้วยกดหนึ่งมาให้หน่อย ใครเห็นด้วยไหม และขอคะแนนเสียงคนที่รักเพื่อไทยอย่างแท้จริง และรักเพื่อไทยพร้อมที่จะเดินไปกับเพื่อไทยก้าวไปกับเพื่อไทยเพื่อไปประเทศชาติเจริญขึ้น คอมเมนต์มาให้หน่อย หรือใครมีความเห็น ว่าสิ่งที่พวกด้อมส้มทำ ในที่ผ่านมามันถูกต้องแล้วหรือไม่ถูกต้องคอมเมนต์มาให้หน่อย คือเพื่อนๆต้องดูนะ ไม่ใช่ว่าจะรักจน ไม่ลืมหูลืมตารักด้อมส้มจนไม่ลืมหูลืมตาอะไรเงี้ย เยาวชนรุ่นใหม่เราไม่น่าจะก้าวร้าว หรือกระทำในสิ่งที่ มันไม่ถูกต้องไม่ว่าก้าวไกลหรือ พิธา พยายามที่จะ ยึดกฎกติกาของตัวเองของส่วนตัวเนี่ย เอาไว้คนเดียวเอาไว้ฝั่งเดียวเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้อง เพราะทุกอย่างทุกเรื่องมันต้องดูที่ผลการกระทำ มันต้องดูที่หลักเกณฑ์หลักกฎกติกา ที่มันสร้างไว้และเราต้องผ่านมันไปให้ได้ บางทีบางอย่างที่เรามันสุดโต่งเกินไป เราก็ต้องหยุด ต้องยอมลดบ้าง ต้องเลือกบ้างให้ได้มาก่อน ถามว่าพิธาสุดโต่งเกินไป อันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา คนที่เคยเป็นเผด็จการ จะกลับตัวก็กลับตัวไม่ได้ ไม่ยอมมั่งอะไรบ้าง อย่างเงี้ย คือมันเป็นหลักของประเทศชาติหลักของประชาธิปไตยแล้วเหรอถามว่า พิธาไม่ได้เป็นรัฐบาล จะไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ถ้าลดอะไรบางอย่าง ยอมอ่อนบ้างยอมลงบ้าง เพื่อวันข้างหน้า ถ้าเป็นรัฐบาลได้แล้ว วันข้างหน้ามันก็สามารถไปปรับเปลี่ยนและแก้ไข และทำในสิ่งที่ให้ประเทศชาติเจริญขึ้น มันก็ทำได้ แต่ถ้ายังยึดติด อคติอยู่อย่างนี้ ก้าวไกลที่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะใครเป็นเพราะเพื่อไทยก็เป็นเพราะตัวเอง เป็นเพราะพรรคเองเป็นเพราะพวกด้อมส้มที่พยายามกะโหลกที่เราพูดที่เราว่าเนี่ยเพราะว่าเรารักประชาธิปไตย เพราะเราอยากให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ไม่ใช่ไปโยนความผิดให้เพื่อไทยงั้นเพื่อไทยอย่างนี้แล้วหาว่าเพื่อไทยไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วจะไปเอาคนนั้นเอาคนนี้เข้ามาถามว่าถ้าคะแนนมึงไม่ถึงเนี่ย คะแนนไม่ถึงเนี่ย แล้วมึงจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหม แล้วกลไกที่มันสร้างไว้เนี่ยมันจำเป็นไหมที่ต้องหาพรรคร่วม ผมก็เชื่อนะ ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีประวัติความเจ็บปวดความรวดร้าวการกระทำ ของฝั่งเผด็จการมามากมาย และควรที่จะคิดและรู้ ว่าอะไรที่ควรจะแก้ไข อะไรที่ควรจะยอม และ มันจะเป็นประสบการณ์ที่จะแก้ไขตรงนี้ให้ดีขึ้น เก่งถึงเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทย เคยพูดมาตลอดว่าพรรคก้าวไกลถ้ายังยึดอคติ อยู่อย่างนี้ อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้และด้อนส้มก็มากะโหลกบุกเข้ายัน นี่ถ้าเกิดใครทำอะไรให้ ไอเด็กพวกนี้ไม่ถูกใจมึงก็จะบุกยันบ้านบุกอย่างเงี้ยเหรอ แล้วมึงคิดว่าประเทศชาติมันจะไปได้เหรอ แล้วประเทศชาติที่จะพังก็เพราะว่าพวกด้อนส้มที่ออกไปโวยวายตีโพยตีพายเนี่ยนะ ไอ้ที่ออกไปประท้วงแล้วโวยวายด่าพวกเผด็จการเนี่ยกูก็ไม่ได้ว่ามันก็ทำถูกมันก็ถูกต้อง แต่ ถ้าประชาธิปไตยด้วยกันที่กฎกติกา มันถูกสร้างมาด้วยความเลวทราม การกระทำของฝั่งเผด็จการ เรามันก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ เพื่อจัดตั้งรัฐบาล ไปยึดไปถือไปอคติอยู่ แล้วถามว่ามึงตั้งรัฐบาลไม่ได้มึงก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ไม่สามารถทำเพื่อประชาชนได้ และอีก4 ปีมึงจะได้เกิดไหม เพื่อไทยอะได้เกิดอยู่แล้ว <laughs> เพราะประชาชนส่วนมากที่คิดได้ และรู้เหตุผล รู้ความเป็นจริง จะไม่มีใครทิ้งเพื่อไทย และอีก4 ปีต่อให้4 ปี3 ปี4 ปี มันก็จะย้อนกลับมาเลือกเพื่อไทยเพื่อแลนสไลด์เพราะต่อให้มันแลนสไลด์ก้าวไกล ในอีก4 ปี มันก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ มันก็ถูกอย่างนี้แหละ แล้วถามว่าเพื่อไทยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ถูกกลั่นแกล้ง เผด็จการมันก็ต้องการอำนาจโดยที่มันก็ไม่ได้คำนึงถึงประเทศชาติว่าลูกหลานจะเป็นยังไงประเทศชาติจะเป็นยังไง แต่ รอบนี้เราก็ต้องผ่านไปให้ได้เพื่อตัดขั้วเผด็จการ แต่เราก็ต้องไหลตาม กฎกติกาบ้านเมืองกฎกติกาต่อให้มันจะเป็นกลไกของเผด็จการที่มันสร้างไว้ แต่ถ้าเราไม่ผ่านถ้าเราไม่ลดบ้างอะไรบ้าง เราไม่ยอมบ้าง มันก็ไม่สามารถผ่านด่านนี้ไปได้ นี่แหละคือเรื่องจริง และเพื่อไทยเขาเล็งเห็น ในสิ่งที่เขาเคยโดนกระทำ แล้วครั้งนี้ เขาก็ พร้อมที่จะมาสู้ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ของพวกเผด็จการที่คิดจะเปลี่ยนใจและเข้ามาเข้าร่วมกับเพื่อไทย แต่ถ้าเข้าร่วมแล้ว เป็นรัฐบาลแล้ว ถ้ามีพฤติกรรมที่เลวร้ายเหมือนเดิม เขาก็ต้องมีวิธี ที่จะแก้ไขต่อให้ทุรนทุรายบ้าง ขั้นสุดขั้นแรกขั้นที่ชวนที่จะต้องทำ มันก็เป็นความคิดที่ถูกต้องของเพื่อไทย ที่พรรคเพื่อไทยเขาคิดได้ และทำเป็น ทำให้ ได้จัดตั้งรัฐบาลไปเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนก่อน <laughs> แต่การกระทำ ที่บุกยันพรรค ทำไมไม่ปล่อยให้เขาคุยเจรจากัน อยากรู้อะไร รอฟังเอาก็ได้ ว่าผลมันจะออกมาอย่างไร ไม่ใช่นักเลงหัวไม้ ประเทศเรา มีเยาวชนไว้เป็น เยาวชนของชาติ เพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อ เราอยากเห็นวัยรุ่นใหม่ ที่จะ มีความเป็นประชาธิปไตย เพื่อปกป้อง ประเทศชาติ ในวันข้างหน้าแต่การกระทำของพวก ด้อมส้มที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ มันสอให้เห็นว่า เป็นการกระทำที่ ทำโดยที่ไม่คิด ไม่ดูกฎเกณฑ์ไม่ดูกฎกติกาต่อให้มึงจะดันก้าวไกลอย่างไรมันก็ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะกฎกติกาบ้านเมืองของ ที่มันสร้างอับฟาร์มอับปีจังไรไว้ มันไม่มีทางที่มึงจะผ่านได้เพราะมันเป็นกฎหมายของบ้านเมืองไปแล้ว ที่จะต้องเข้าไปเป็นรัฐบาลเสียก่อน แล้วถึงจะแก้ไข ปรับเปลี่ยนได้ แต่ถ้ามึงสุดโต่งโดยที่มึงไม่เอาอะไรเลย จะเอาแต่ก้าวไกลจะเอาแต่พิธาจะรักพิธา กูเองกูก็เห็นดูกูเองกูก็เห็นว่ากูรักพิกูก็รัก กูก็เมตตา กูก็เมตตาพิธา ที่มีความตั้งใจแม้นโยบายอะไรก็ยังแค่ตั้งมาเป็นนโยบายลอยๆแต่ก็ยังไม่มีอะไรนโยบายเลยที่ทำได้ แต่กูก็ยัง ให้โอกาสยังคิดว่าพิธากูก็ยังเมตตาว่าพิธา เป็นวัยรุ่นที่กำลังจะตั้งจิตตั้งใจตั้งใจมานั้นมันแน่ ว่าจะทำได้เพื่อประชาชน กูก็เห็นด้วยกูก็รักกูก็เมตตา แต่การกระทำของพวกด้อนส้ม ที่เป็นเด็กอะ อายุมึงถึง18แล้วหรือยังที่เลือกตั้งที่ผ่านมานี่ไอ้ที่ออกมาโวยวายตีโพยตีพายเนี่ยไปปีนโรงเรียนปีนอะไรเนี่ยไปเขียนป้ายติดกำแพงเนี่ย กูก็ไม่ใช่ว่าผิดนะมันก็เป็นเสรีของมึงแต่ที่ผ่านมามึงได้เลือกตั้งหรือเปล่าล่ะมึงมีสิทธิ์แล้วหรือยัง เอาแค่พอควรก็พอ ไม่ต้องกะโหลก ไม่ต้องสุดโต่งเกินไป เอาตามกฎกติกาบ้านเมืองไปก่อน ได้แล้วค่อยไปแก้ไขนั่นแหละพิธาจะมีโอกาส แต่ถ้ามึงสุดโต่งงี้พิธาไม่มีทางมีโอกาสเลย <laughs>